การดูแลสุขภาพช่องปากสำหรับหญิงตั้งครรภ์ จากการศึกษาพบว่าหญิงตั้งครรภ์ส่วนใหญ่มักจะเป็นโรคเหงือกอักเสบ ซึ่งเป็นอาการที่เกิดจากคราบพลัคหรือขี้ฟันที่ก่อตัวที่ฟัน และสร้างความระคายเคืองให้แก่เหงือก ส่งผลให้เป็นโรคเหงือกอักเสบค่ะ อาการที่บ่งบอกของโรคเหงือกอักเสบ คือ อาการบวม แดง และเลือดออกบริเวณเหงือกค่ะ ทำไมคนท้องถึงสุขภาพช่องปากแย่ลง คนท้องมีสุขภาพช่องปากแย่ลง เนื่องจากปัจจัยดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ฮอร์โมนเปลี่ยนแปลง สอง พฤติกรรมการกิน สาม แปรงฟันไม่สะอาดพอ และ สี่ อาเจียนเนื่องจากอาการแพ้ท้องค่ะ หนึ่ง ฮอร์โมนเปลี่ยนแปลง เนื่องจากผู้หญิงเมื่อตั้งครรภ์จะมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญของระบบฮอร์โมนในร่างกาย ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงทางสรีระต่างๆของร่างกายตามมา รวมถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพในช่องปากด้วย หญิงมีครรภ์ส่วนใหญ่มักจะมีปัญหาโรคเหงือก นั้นเป็นเพราะระดับฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนสูงขึ้น ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงโดยตรงต่อหลอดเลือดขนาดเล็กของเหงือก ทำให้สภาพของเหงือกเปลี่ยนแปลงไป โดยเฉพาะในเดือนที่สอง ถึงเดือนที่แปด เหงือกบริเวณฟันหน้าจะอักเสบมากกว่าฟันหลัง มีลักษณะบวม แดง เลือดออกง่ายนั่นเองค่ะ สอง พฤติกรรมการกิน ขณะตั้งครรภ์ คุณแม่ส่วนใหญ่จะมีอาการหิวบ่อยและทานบ่อยขึ้น รวมทั้งมีความอยากอาหารหวานมากกว่าปกติด้วยค่ะ จึงเสี่ยงต่อการมีฟันผุมากขึ้น สาม แปรงฟันไม่สะอาดพอ อาจเกิดจากการแปรงฟันที่ไม่ถูกวิธี รวมทั้งมีระยะเวลาในการแปรงฟันที่ไม่เหมาะสม จึงทำให้แปรงฟันไม่สะอาดพอนั่นเองค่ะ และ สี่ อาเจียนเนื่องจากอาการแพ้ท้อง โดยกรดจากกระเพาะอาหารที่ออกมาเวลาอาเจียนนะคะ จะมาเคลือบอยู่บนฟัน ทำลายเคลือบฟัน จึงเสี่ยงต่อการเกิดฟันผุมากขึ้นนั่นเองค่ะ ปัญหาสุขภาพช่องปากที่พบบ่อยในขณะตั้งครรภ์ โรคฟันผุ ในระหว่างตั้งครรภ์มีความเสี่ยงสูงที่จะฟันผุ คุณแม่มักรู้สึกหิวบ่อยๆ และจะกินอาหารระหว่างวันมากขึ้น มีความอยากอาหารที่มีน้ำตาลมาก จึงมีเศษอาหาร น้ำตาลต่างๆ สะสมที่ผิวฟัน และซอกฟันมากขึ้น เมื่อแบคทีเรียทำปฏิกิริยากับอาหารในช่องปาก ให้ความเป็นกรดเพิ่มขึ้น ทำลายสารเคลือบฟัน และเกิดฟันผุตามมาค่ะ โรคเหงือกอักเสบและโรคปริทันต์อักเสบ เป็นโรคที่พบบ่อยที่สุดในหญิงมีครรภ์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาการเหงือกอักเสบจะรุนแรงขึ้นจากความผันผวนของระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรน มีผลกับเนื้อเยื่อกระดูกที่รองรับฟัน อาจเกิดการอักเสบและเลือดออกง่ายตามเหงือก เพราะระดับภูมิคุ้มกันที่ลดลงในระหว่างตั้งครรภ์ คุณแม่มักทานอาหารพวกแป้งและน้ำตาล ทำให้คราบแบคทีเรียเจริญเติบโตได้ดี และติดอยู่ตามซอกฟัน กลายเป็นคราบหินปูน ทำให้เหงือกอักเสบ และมีเลือดออกตามไรฟันค่ะ Pregnancy Tumor เป็นรอยโรคในช่องปากที่มีลักษณะบวมโตคล้ายกับเนื้องอก มีการบวมโตของเหงือกอย่างรวดเร็ว และเลือดออกง่าย อาจใหญ่ได้มากกว่า สอง มิลลิเมตร มักไม่มีอาการเจ็บปวด บริเวณที่พบได้มากที่สุด คือบริเวณเหงือกของฟันหน้าบน แต่สามารถพบที่บริเวณลิ้น ริมฝีปาก และเพดานปากได้เช่นกัน มักพบการสะสมของคราบจุลินทรีย์ มีเหงือกอักเสบ รอยโรคมักมีสีตั้งแต่แดงอมม่วง น้ำเงินเข้ม ผิวของรอยโรคอาจเป็นแผลและมีการปกคลุมด้วยหนอง และเลือดออกง่ายเมื่อสัมผัส โดยปกติแล้ว Pregnancy Tumor มักพบในเดือนที่ สอง สาม ของการตั้งครรภ์ ซึ่งในการรักษาเบื้องต้นก็คือการขูดหินปูนนั่นเองค่ะ ฟันสึกกร่อนจากการอาเจียน เนื่องจากคุณแม่ช่วงตั้งครรภ์มักเกิดอาการแพ้ท้องอาเจียน ทำให้มีกรดออกมาจากกระเพาะอาหาร และติดอยู่ตามซอกฟัน จนเกิดฟันสึกกร่อน เสียวฟัน และฟันผุได้ง่ายขึ้นค่ะ ขณะตั้งครรภ์สามารถทำฟันได้หรือไม่ หญิงตั้งครรภ์สามารถเข้ารับบริการตรวจและบริการทันตกรรมได้ทุกช่วงของการตั้งครรภ์ ขณะตั้งครรภ์ช่วงไหนที่เหมาะสำหรับการทำฟัน ช่วงไตรมาสที่สอง หรืออายุครรภ์ สี่ถึงหก เดือน หญิงตั้งครรภ์ทำฟันปลอดภัยที่สุด ถือเป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการทำฟันค่ะ คำแนะนำในการดูแลสุขภาพช่องปากในช่วงตั้งครรภ์ วิธีการแปรงฟันแบบขยับปัด หรือ Modified Bass Technique เป็นวิธีการแปรงฟันที่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบสอง ปีขึ้นไป
วิธีการแปรงฟันแบบ Modified Bass Technique นะคะ ก็คือวิธีการขยับแล้วก็ปัดค่ะ เริ่มแรกนะคะ เรานะคะจะวางขนแปรงนะคะทำมุม สี่สิบห้า องศากับบริเวณคอฟันและก็ตัวฟันค่ะ แล้วก็ถูไปมา ห้า ครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปัดลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็คือถูไปมา ห้า ครั้ง ปัดลงอีก ห้า ครั้งนะคะ แล้วก็ขยับไปซี่ต่อไปนะคะ ถูไปมาเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปัดลง ห้า ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ที่ถัดไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปัดลงห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปัดลงอีกห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ฝั่งนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปัดลงอีกห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ฝั่งนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปัดลงอีกห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปัดลงอีกห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จนทำจนถึงที่สุดท้ายเลยนะคะ ก็คือวางขนแปรง สี่สิบห้า องศา ถูไปมาห้าครั้ง แล้วก็ปัดลงอีกห้าครั้งค่ะ เราจะมาทำแปรงฟันด้านในนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ วางขนแปรง สี่สิบห้า องศากับคอฟันค่ะ แบบนี้นะคะ ถูไปมาห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปัดลงอีกห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับที่ต่อไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปัดลงห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ที่ถัดไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปัดลงห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปจะเป็นฟันหน้านะคะ ซึ่งเราจะพังขนแปรงแบบนี้ก็จะแปรงไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็จะต้องวางแปรงนะคะ แบบนี้นะคะ โดยการนะคะ ถูไปมาห้าครั้งเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ปัดออกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถัดไปอีกซี่นึงค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ฟันหน้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปัดออกอีกห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็คือฟันด้านในของฟันกรามนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ทำมุม สี่สิบห้า องศากับคอฟันนะคะ ถูไปมา ห้า ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปัด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปัด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ต่อไปนะคะ คือการแปรงฟันล่างนะคะ ก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ ก็คือทำมุม สี่สิบห้า องศากับบริเวณคอฟันนะคะ ถูไปมา ห้า ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปัดขึ้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ที่ถัดไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปัดขึ้น ห้า ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปัดขึ้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปัดขึ้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปัดขึ้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปัดขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปัดขึ้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปัดขึ้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ที่สุดท้ายนะคะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ ถูไปมาแล้วก็ปัดขึ้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วนะคะ ทำฟันด้านนอกครบแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแปรงฟันด้านในของฟันล่างนะคะ ทำแบบเดิมเลยค่ะ ก็คือทำมุม สี่สิบห้า องศากับบริเวณคอฟันนะคะ แล้วก็ถูไปมา ห้า ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปัดขึ้นอีก ห้า ครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ที่ถัดไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปัดขึ้นอีก ห้า ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถัดมาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปัดขึ้นอีก ห้า ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปนะคะ เป็นการแปรงฟันหน้าล่างนะคะ โดยเรานะคะจะวางขนแปรงแบบนี้นะคะ ก็ถูไปมาอีก ห้า ครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ปัดออกอีก ห้า ครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถัดไปที่ถัดไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปัดออกอีก ห้า ครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถัดไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเปลี่ยนมาเป็นแปรงฟันกรามนะคะ ทำมุม สี่สิบห้า องศาแบบเดิมเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ปัดขึ้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปัดขึ้นอีก ห้า ครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ที่สุดท้ายนะคะ ฟันกรามที่สุดท้ายนะคะ ทำแบบเดิมเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปัดขึ้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้ายังเหลือด้านบดเคี้ยวนะคะ เราต้องแปรงด้านบดเคี้ยวด้วยนะคะ โดยการแปรงด้านบดเคี้ยวนะคะ ก็คือวางขนแปรงนะคะ ขนานไปกับตัวฟันเลยค่ะ ถูไปมาในในแนวสั้นๆ ห้า ครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ อยากเปลี่ยนซี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีกฝั่งหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เปลี่ยนซี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปเป็นฟันล่างนะคะ วางขนแปรงแบบนี้นะคะ แล้วก็แปรงเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ฝั่งนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ แล้วก็ท้ายสุดนะคะ ก็คือหลังจากที่เราแปรงฟันทุกด้าน ทั้งด้านนอก ด้านใน แล้วก็ด้านบดเคี้ยวนะคะ ก็คือเหลือลิ้นนะคะ เรานะคะต้องแปรงลิ้นให้สะอาดนะคะ เพราะว่าลิ้นนะคะคือที่สะสมของเชื้อจุลินทรีย์นะคะ ที่ก่อให้เกิดกลิ่นในช่องปากได้ค่ะ โดยการแปรงลิ้นก็เป็นแปรงแบบนี้เลยค่ะ แปรงให้รอบๆค่ะ ให้ทั่ว
วิธีการใช้ไหมขัดฟัน ขั้นตอนที่หนึ่งคือ ดึงไหมขัดฟันให้มีความยาวประมาณหนึ่งไม้บรรทัดหรือหนึ่งศอก พันปลายทั้งสองข้างของไหมขัดฟันเข้ากับนิ้วกลางของแต่ละมือ เหลือความยาวของไหมขัดฟันไว้ประมาณ สี่ถึงห้า นิ้ว จากนั้นขยับไหมขัดฟันไปมาลงไปในซอกฟัน ในแนวนอน คล้ายกับการเลื่อยไม้จนเส้นใยไหมขัดฟัน ผ่านจุดสัมผัสระหว่างฟันลงไปในซอกฟันและร่องเหงือก จากนั้นโอบปลายทั้งสองข้างของไหมขัดฟัน ไปที่ตัวฟันในลักษณะคล้ายตัว ซี โอบเส้นใยให้แนบผิวฟัน ขยับเส้นใยไหมขัดฟันขึ้นลง ประมาณ สี่ถึงห้า ครั้ง วิธีนี้จะช่วยกำจัดเศษอาหาร คราบแบคทีเรียหรือขี้ฟันที่ติดอยู่ตามบริเวณซอกฟันหรือใต้เหงือก ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ คำแนะนำในการใช้ไหมขัดฟัน ควรใช้ไหมขัดฟันก่อนการแปรงฟัน เนื่องจากเมื่อเราใช้ไหมขัดฟันก่อนการแปรงฟัน จะเป็นการขจัดคราบขี้ฟันหรือคราบเศษอาหารที่ติดอยู่ตามบริเวณซอกฟันออกก่อน เมื่อเราแปรงฟันด้วยยาสีฟันผสมฟลูออไรด์ ฟลูออไรด์ในยาสีฟันจะเข้าไปแทรกซึมบริเวณซอกฟันได้ดียิ่งขึ้น เพื่อช่วยป้องกันโรคฟันผุได้ดียิ่งขึ้นค่ะ และแนะนำให้ใช้ไหมขัดฟันวันละอย่างน้อยหนึ่งครั้งค่ะ
วิธีการใช้แปรงซอกฟัน ใช้แปรงซอกฟันนะคะ มีด้วยกันดังนี้ คือจับแปรง เก้าสิบ องศานะคะ แล้วก็สอดเข้าไปในซอกฟันค่ะ โดยขนแปรงนะคะ ก็จะแนบชิดกับคอฟันของแต่ละซี่ แล้วเราก็ถูไปมานะคะ ห้า ครั้งทั้งด้านนอกและด้านในเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ต่อมานะคะ ก็แปรงด้านในค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ซี่ถัดไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ด้านในค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทำแบบนี้นะคะ จนครบทุกซอกของฟันเลยค่ะ จะช่วยกำจัดเศษอาหารตามซอกฟันได้ดีนะคะ ซึ่งเราควรใช้แปรงซอกฟันก่อนที่จะแปรงฟันนะคะ เพื่อกำจัดเศษอาหารตามซอกฟัน ก่อนที่จะแปรงฟัน เมื่อแปรงฟันนะคะ ประสิทธิภาพของฟลูออไรด์จะได้สอดสอดแทรกเข้าไปในช่องว่างของฟันได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เราควรใช้แปรงซอกฟันอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งค่ะ ทำแบบนี้นะคะ จนครบทุกซี่เลยค่ะ จนครบทุกซอกฟันเลยค่ะ บ้วนปากหลังอาการแพ้ท้อง ควรบ้วนปากหลังจากอาเจียนด้วยน้ำเปล่าหรือน้ำผสมเบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนชา และงดการแปรงฟันหลังอาเจียนอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงค่ะ
อุปกรณ์มีดังนี้นะคะ ผงเบกกิ้งโซดา น้ำเปล่าหนึ่งแก้ว และช้อนชาค่ะ ค่ะวิธีการนะคะก็คือตักผงเบกกิ้งโซดามาหนึ่งช้อนชานะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะนำผสมกับน้ำเปล่านะคะ คนให้เข้ากันค่ะ คนให้เบกกิ้งโซดาละลายให้หมดนะคะ หลังจากละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เรานะคะก็สามารถนำไปใช้อมกลั้วปากได้เลยค่ะ การบ้วนปากหลังจากการแพ้ท้อง เรานะคะควรบ้วนปากหลังจากอาเจียนด้วยน้ำเปล่าหรือว่าน้ำผสมเบกกิ้งโซดา และก็ควรงดการแปรงฟันหลังจากอาเจียนอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง เพราะว่าการหลังจากที่เราอาเจียนนะคะ ก็จะมีกรดออกมาจากในช่องท้อง ซึ่งจะมาทำลายผิวเคลือบฟันในตัวฟันของเรานะคะ และถ้าเรายิ่งแปรงฟันเข้าไปอีกนะคะ ก็จะยิ่งทำให้ฟันเรานะคะ เกิดอาการฟันสึกได้ค่ะ ดังนั้นเราจึงควรบ้วนปากด้วยน้ำผสมเบกกิ้งโซดา เพื่อขจัดกรดที่ติดอยู่ตามซอกฟันออกให้หมดนะคะ เพื่อทำความสะอาดช่องปากให้กรดออกจากช่องปากเราให้ได้มากที่สุด เพื่อลดการเกิดฟันสึกในช่องปากค่ะ
หวังว่าสาระน่ารู้ในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อย ขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ จัดทำโดย นางสาวปิณภัทร ตั้งมั่น นางสาวพุทธรักษา แซ่ท่อ และนางสาวสุดารัตน์ ช่วยคุณ นักศึกษาฝึกประสบการณ์จากวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดชลบุรีค่ะ